ใบบุญชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ราชพลตรงต่อกิจครับ
มีพี่น้องกี่คนลูก
สามคนครับ
หนูเป็นคนที่เท่าไหร่ครับ
สาม
แล้วคนโตล่ะลูกชื่อพี่อะไร
ว่าเจ๋งครับ
คนที่สองชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าฟอร์ดครับ
ตอนนี้พี่ฟอร์ดอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่วัดหนองป่าพงครับ
พี่บวชเหรอครับ
ใช่ครับ
บวชนานหรือยังครับน้องใบบุญ
สองปีที่แล้วครับ
ทำไมพี่ชายถึงไปบวชนานสองปีแล้วไม่ไม่ยอมสึกหรือยังไงฮะ
คือจริงๆที่มาที่ไปเนี่ยเขาก็ขอคุณแม่เนี่ยก็ก็เหมือนเหมือนกันเลยค่ะขอคุณแม่ไปบวชตั้งแต่ อายุยังเด็กแต่ทีนี้คุณแม่ก็ด้วยความที่เป็นห่วงเขานะคะก็คือห้ามมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยคือเขาก็ทิ้งระยะไปสักพักหนึ่งนะคะในขนาดนั้นเนี่ยเขาไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านเพื่อนคือมืดๆเนี่ยเขากลับมาแล้วเหมือนกับ
เห็นแล้วเห็นประตูนรก
อ่าเหมือนกับจิตเขาตกว่าเออเขากลัวขนาดไปห้องน้ำอยู่ข้างบนบ้านเนี่ยเขา
อันนี้พี่เนนฟอร์ดเหรอ
ใช่ค่ะก่อนที่เขาจะบวชเขาให้ให้น้องให้แม่ให้ให้พ่อเนี่ยไปเฝ้าที่หน้าห้องน้ำเขารู้สึกเขากลัวด้วยความที่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่ไม่รู้จะแก้ยังไงก็เลยเอาพระพุทธรูปออกมาตั้งไว้ข้างๆเขาเพื่อให้เขารู้สึกว่า
อ่าอ่า
เขาไม่ต้องกลัวนะเขาก็บอกว่ายังไงเขาต้องไปบวชแม่คือไม่บวชไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาเขามันน่ากลัวประตูนรกอะมันน่ากลัวจนเป็นนานๆเข้าก็เลยพาไปหาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านก็ออกอุบายช่วยว่าเออเนี่ยเราเป็นมีผู้มีศีลนู่นนั่นนี่เราอยู่ข้างนอกก็ไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยคือพระอาจารย์ก็ว่าลองพาเขาไปที่อื่นดูซิไปไปเที่ยวหนูก็พาเขาไปเที่ยวเกือบยี่สิบวันพอกลับไปก็คิดว่าโอเคละเขาไม่พูดถึงเรื่องบวชแล้วคงหายเงียบไปละ
อืม
มาวันนั้นสรุปแล้วหนูจะบวชวันที่สิบห้า
ครับ
เท่านั้น
บวชวันที่สิบห้าเท่านั้นเดือนไหนฮะที่จะบวช
ใช่
สิบห้าธันวา
ทุธันวา
สิบห้าธันวา
ปีหกห้า
หนูก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดเดี๋ยวแม่จะไปหาวัดใกล้ๆบ้านนะที่อยู่ใกล้ๆบ้านเขาบอกเขาไม่เอาเขาอยากอยู่วัดป่าที่เงียบที่สุดทีเนี้ยก็คือหาวัดป่ามีพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็ ยังไม่รับปากว่าท่านจะบวชให้ทีเนี้ยเพราะว่าวัดป่าเนี่ยฉันมื้อเดียวแล้วก็การปฏิบัติค่อนข้างที่จะเคร่งมากก็เดินบิณฑบาตค่อนข้างที่จะไกลท่านก็เลยว่านั้นเอามาดูก่อนพระอาจารย์ท่านก็เลยถามว่าจะบวชกี่วันเขาบอกว่าขอแม่แค่เจ็ดวัน พอเจ็ดวันเสร็จปุ๊บครบเจ็ดวันแล้วหนูก็ไปขอให้เขาสึกเขาบอกแม่หนูขอเก้าวันได้ไหมอ้าวเก้าวันก็ให้สิบห้าวันอ้าวพอสิบห้าวันก็ให้ก็ขอสามสิบวันวันนั้นคือเขาเตรียมตัวจะสึกแล้วเพราะว่าหลวงพ่อก็จะสึกให้เขาแล้วเขาก็ลาญาติโยมหมดแล้วในวัดน่ะพอหนูไปเขาก็สั่นข้าวฉันอะไรเสร็จเขาก็มานั่งข้างๆแม่ว่าโยมแม่เนนขอบิณฑบาตบวชต่อตลอดชีวิตได้ไหมเพราะว่าเนนอยากไปนิพพาน
อืม นี่คือทางฝั่งพี่เนนฟอร์ด
ใช่ค่ะ
ทำไมหนูถึงอยากจะไปบวชเหมือนทางฝั่งของพี่เนนฟอร์ดเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมลูก
ทางโลกมันมีแต่ความทุกข์ครับ
ทางโลกมีแต่ความทุกข์ยังไงเนี่ยอธิบายให้ลุงฟังสิ
แบบ อยู่กับเพื่อนได้แค่ชั่วคราวแบบแยกย้ายกันกลับบ้านก็เป็นทุกข์ครับอยากได้เงินทองก็เป็นทุกข์ครับ
มันคือวิปัสสนากรรมฐานเลยนะครับพี่หนุ่มก็คือ
ผมขนลุกเลยเนี่ย
การเห็นความพลัดพรากอ่ะเขาอาจในวัยเด็กอ่ะเขาอาจจะยังไม่เห็นความพลัดพรากในแบบอื่น
คือตัวน้องเองเนี่ยรู้เรื่องของธรรมะมากน้อยแค่ไหนครับแม่
ค่ะ ที่แน่ๆคือเขารู้จักบาปบุญคุณโทษละ อ่าประมาณนั้นเรื่องกรรมเรื่องเวรเขาเชื่อว่าบุญบาปมีจริงเรื่องการเกิดตายมีจริงอะไรเงี้ยค่ะก็เห็นความทุกข์อะไรเงี้ย
ก็เห็นสภาวะธรรมชาติรอบตัว
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรเหตุผลคือเวลาที่มีงานเผาศพพี่เนนมักจะเรียกน้องไปดูเสมอ
พี่เนนเรียกไปดูตอนเขาเผาศพเหรอครับลูกไปดูไปดูทำไมลูกไหนบอกลุงสิ
อนาคตก็เบลทุกคนเป็นแบบนั้นหมดครับความตายเป็นเพื่อนสนิทเรา
สอง
เออแล้วยังไงต่อ
อืม
หนีไปไหนก็หนีไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้
ถามจริงๆลูกหนูอยากบวชตลอดชีวิตจริงๆเหรอครับ
จริงครับ
อยากจะนิพพานเหรอลูก
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเป็นเด็กยังไงเป็นเด็กร่าเริงเป็นเด็กแบบ
ก็ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะก็ก็เป็นอย่างนี้เลย
ล่าล่าเริงธรรมดา
อื
ใช่ก็เป็นร่าเริงก็
ม
คือแต่เขาดีเขาจะเป็นเด็กที่ไม่งอแงเขาเป็นเด็กที่คุยรู้เรื่อง
อ่าฮะ
ใช่เหมือนกับว่าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาใช้ชีวิตเหมือนไม่ไม่ใช่อายุหกขวบในบางเรื่องนะคะเหมือนเขาจะรู้เรื่อง
อืม กรณีที่น้องใบบุญเป็นแบบเนี้ยเคยถูกคนอื่นติฉินนินทาไหม
ก็เป็นเรื่องปกติค่ะพี่หนุ่มมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ที่ที่เอาคลิปออกไปนะคะน้องใบบุญเนี่ยมีคนมาด่าหนูเนี่ยคือหนูรู้สึกยังไงเขาใช้คำว่าไม่สุภาพอะไรเงี้ยคืออ่าน้องก็จะบอกว่า หนูก็จะให้อภัยเขาครับหนูไม่โกรธถ้าเขาด่าเราเขาก็เป็นทุกข์
จริงเหรอลูกคนมาด่าหนูหนูไม่โกรธเหรอครับ
อ่าแล้ว
ครับ
ทำไมอะครับ
เขาว่าเขาก็เป็นทุกข์ของเขา
เคยคิดว่าลูกเป็นผู้วิเศษไหม
ก็ไม่นะก็เป็นปกติเออของเด็กทั่วไปยังไม่มีอะไรพิเศษพิเศษคือดื้อนั่นเองสิ่งที่ลูกได้เห็นก็คือ พ่อแม่พาไปไหนพาเข้าวัดพาไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็พาไปรับคำสอนครูบาอาจารย์บ้างเป็นบางครั้งแล้วก็บางครั้งบางทีก็จะเห็นคลิปต่างๆว่าเราเป็นไปอุปถากครูบาอาจารย์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือทำไมถึงเลือกเส้นทางเดินแบบนี้เพราะหนูมีความรู้สึกว่าเมื่อพาลูกเข้าไปใกล้พระพุทธศาสนามากๆเนี่ยหนูมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยให้เขาได้ใกล้ครูบาอาจารย์คือไม่ใช่ว่าแค่หนูแค่แค่จะมาพูดให้ลูกฟังอย่างเดียว
อืม อืม
ว่าบางทีคำสอนของหนูหรือว่าอาจจะสื่อสารในเรื่องธรรมะไปให้ลูกเนี่ยอาจจะมีผิดเพี้ยนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ไปมีภูมิรู้
อ๋ออุ๊ยอันนี้ดีมาก
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเมื่อลูกเนี่ยก็สามารถที่จะแบบเหมือนกับสอนธรรมคนได้บางบางอย่างใช่ไหมสอนธรรมก็สอนยังไงเวลาเขาสอน
ค่ะ คืออย่างเช่นคือมันมีคำถามแบบว่าทาง เอฟ ซี มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่มันน่าสนใจอย่างเช่นมีคอมเมนต์หนูก็จะเอาขึ้นคอมเมนต์ว่าอย่างเช่น มีคุณยายถามว่าน้องใบบุญคุณยายมีความทุกข์ต้องทำยังไง
เมื่อสุขเกิดสุขนั้นก็ดับไปเมื่อทุกข์เกิดทุกข์นั้นก็ดับไปนอกเหนือจากนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วครับ
ถ้าเป็นปริญญาธรรมเนี่ยก็ต้องคือเป็นมหาแล้วนะคะถึงจะได้เรียนหลักสูตรนี้
เหรอฮะ
เพราะว่ามันอยู่ในพระธรรมบท
อื
คนพุทธน่ะส่วนใหญ่ชอบชอบไปคิดว่าเออพระเจ้าสอนให้แบบว่าเราสะสมบุญสะสมบุญให้ให้ไปยึดติดในสิ่งที่เป็นความสุขความดีที่จริงไม่ใช่นะครับต้องแบบที่น้องใบบุญสอนนะถูกก็คือต้องลอยทั้งบุญและบาปคือถ้าคนจะเป็นพระอรหันต์จริงอ่ะไม่ใช่ลอยแค่บาปนะคะคือต้องลอยบุญด้วย
ม
ถ้าในสังคมไทยจะมีคนดีมีคุณธรรม ผมว่า สถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยครับ
อืม
เป็นพื้นฐานแล้วก็พ่อแม่ก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับลูกให้ลูก ได้ปฏิบัติตาม มากกว่าคำสอนครับ